เอาพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับมื้อนี้ลุงเขียวพาพี่พี่น้องเข้ามาเก็บเห็ดพี่น้อง เพิ่นว่าเห็ดออก เรื่องนี้ พี่น้อง นี่เป็นเห็ดข่า เห็ดข่าครับผม ลุงเขียวก็สิเอาเรื่องนี้ กำลังเป็นจูตะกี้มามีแต่ดอกใหญ่ๆดิพี่น้อง เดี๋ยว เห็ดข่าครับเห็ดข่า นี่ โอ้เห็ดข่ากำลังออกพี่น้อง เดี๋ยว ใครสนใจอยากได้เห็ดข่าเห็ด หน้าแหล่เห็ดจังกับมาเด้อเห็ดแดง พี่ เห็ดข่ากำลังเป็นจูพอไปแวะพี่น้อง เห็ดข่ากำลังเริ่มออก เห็ดข่าครับผมเห็ดข่า มึงไง เฮ้ยถึงเห็ดข่าเห็ดแดงพี่น้องเอ้ย เอา ว้ายบางงามคักแต่เห็ดข่าไหม เอา น้อง มึงไง ดอกว่าไงกำลังเริ่มออกครับผม เห็ดข่ากำลังเริ่มออก ของกันมันหลาย พี่น้อง ดอกแข็งดีเห็ดข่า นี่ครับ ดอกไงไม่ตัวดอกซ้ำฝ่ามือผมนี่พี่น้อง นี่ เก็บกวางไว้ก่อนพี่น้องเก็บกวางไว้ก่อน เดี๋ยวส่วนนี้เอามาใส่ ปูกระตาหนึ่ง ดูพุ่น เอาไว้เต็มแล้ว นี่ครับ ก่อนให้ค่าให้ค่า ดอกแข็งดี ลุงเขียวสิกวางไว้นี่ พอตามเต็มแล้วลุงเขียวสิได้ กวางไว้ลุงเขียวสิ แกเอาเสียโซนเอา โซเสียเอโซนเอาพี่น้อง เดี๋ยวให้เก็บกวางไว้หลายก่อน เอา ติดตามครับผม ติดตามติดตามเดี๋ยวสิเอาลูกตาไปไว้ แล้วก็สิก็มาเอาอีกครับผม หลังจากเฮ็ดคาแล้วมาทางนี้ก็ หยังก็พอแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ อื้อ ดอกใหญ่คักแท้นี่ นี่ เห็ดกำลังออกเด้อพี่น้องเด้อ พอฝนตก เบิ่งแหน่ โอ้ย เอาก่อน เพีย เห็ดแดงก็เอา เห็ดคือเก่าล่ะพี่น้อง เบิ่งในพี่น้อง เบิ่งนะ พี่น้อง รอทางนี้ก็ว่าพออีกแล้วพี่น้องเอ้ยหมูเห็ดคาออกอีกแล้ว เพีย เก็บกวางให้พุ่นเบิ่นหน่อยเบิ่งไหม เพีย อันนี้ก็สิเอาอีกคือกันเด้อบาดนี่ สิไปตั้งหวังเก็บเอาเห็ดคาอีกดิพี่น้องเอ้ยเบิ่งไหม เอ้ยพุ่นน่ะ มาเบิ่งกลุ่มผีก่อนพี่น้องบาดนี้ลุงเขียวสิจังสิพาพี่น้องเก็บบาดนี้ เบิ่งไหม อื้อดอกเห็ดข่าไหม คือดอกใหญ่พี่น้องเบิ่งไหม ว้ายเพีย เพียพี่น้องบาดนี้ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่บาดนี้ พุ่นกำลังขึ้นจกเกาะแจ๊แกะ เบิ่งไหม พุ่นน่ะ เอ้ยเอา เก็บก่อนพี่น้อง ดอกนี้แข็งแข็งค่ะ พุ่นทางหลังลุงเขียวอีกพุ่น อย่า เก็บของก่อนพี่น้อง ตอนนี้ลุงเขียวจะเก็บออกไป เห็ดข่าครับ นี่ ทางนี้เป็นดอกน้อยๆแข็งๆนี่ พี่มันเป็นดอกยา เป็นดอกง่าย พี่น้อง สิได้แล้วเป็น กองอยู่ห่างกัน ออกไว้แล้วก็สิได้ เหลียตาอยู่นี่ก็เสียวไปอีกเอาเดินนี่ก็สิเก็บเอาอยู่เดินนี่แหละพี่น้องหลายอยู่ ขึ้นเต็มอากาศอยู่เป็นเห็ดข่า เอา กะ ติดตามเบิ่ง ว่าสิมาหน่อยมาหลายสำใดเห็ดข่าเห็ด ยังก็เก็บอีกไปเรื่อยนะพี่น้องเนาะก็ติดตามกับผม